สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ในที่สุดก็โดนเข้าจนได้ครับสำหรับพิธีกรปากกล้า ที่โจมตีรัฐบาลและให้การสนับสนุนม็อบสามกีบมาโดยตลอดครับ คือคุณณวัฒน์ประกาศติดโควิด แจงไทม์ไลน์โผล่ร่วมรายการเพียบ ณวัฒน์ประกาศติดโควิด แจงไทม์ไลน์โผล่ร่วมรายการเพียบ เผยมีอาการป่วยเยอะ หมอแนะนำให้รักษาตัวในโรงพยาบาลเท่านั้น เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 นายณวัฒน์ อิสระไกรศีล พิธีกรชื่อดัง โพสต์เฟซบุ๊กประกาศติดเชื้อโควิด -19 พร้อมเผยไทม์ไลน์โดยระบุว่า ขออภัยทุกท่านครับที่ผมจะแจ้งให้ทราบว่าผมติดโควิด -19 ผมขออนุญาตแจ้งไทม์ไลน์ของผมครับ ระหว่างวันที่ 21 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคม 2564 ผมพยายามทำทุกอย่างตามข้อกำหนดของทุกที่แล้ว แต่ก็ยังเกิดกับผม ผมขออภัยเพื่อนในวงการทุกคน และทีมงานทุกรายการที่ต้องมีผลกระทบครั้งนี้ ขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในไทม์ไลน์รีบตรวจหาโควิดเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน และผมหวังว่าทุกคนจะปลอดภัยครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงครับ ณวัฒน์ อิสระไกรศีล วันที่ 21 มิถุนายน 64 ร่วมรายการโทรทัศน์ รายการแฉข่าวเช้า GMM 25 ตึก GMM Grammy รายการวันบันเทิง ช่องวัน ตึก GMM Grammy รายการตกมันบันเทิง MCOT ช่อง 9 เข้าออฟฟิศกลับบ้าน รับประทานอาหารที่บ้านพักผ่อน วันที่ 22 มิถุนายน 64 ร่วมรายการโทรทัศน์ รายการตลอนข่าว ไทยรัฐทีวี เข้าออฟฟิศกลับบ้าน รับประทานอาหารที่บ้านพักผ่อน วันที่ 23 มิถุนายน 64 ร่วมรายการโทรทัศน์ รายการตกมันบันเทิง MCOT ช่อง 9 เข้าออฟฟิศกลับบ้าน รับประทานอาหารที่บ้านพักผ่อน วันที่ 24 มิถุนายน 64 บันทึกเทปรายการครัวคุณต๋อย สตูดิโอกันตนา เหม่งจ๋าย ร่วมรายการโทรทัศน์คุยแซบโชว์ ช่องวัน ตึก GMM Grammy กลับบ้าน รับประทานอาหารที่บ้านพักผ่อน วันที่ 25 มิถุนายน 64 ร่วมรายการโทรทัศน์ข่าวเที่ยงช่องวัน ตึก GMM Grammy กลับบ้าน รับประทานอาหารที่บ้านพักผ่อน วันที่ 26 มิถุนายน 64 บันทึกเทปรายการเพชรรามา ร้านอาหารญี่ปุ่น ยูวาจิมะ Impact Lakeside ร้านบรีสคาเฟ่แอนด์บาร์ Impact Lakeside บันทึกเทปรายการบันเทิงไทยรัฐ ไทยรัฐทีวี เข้าออฟฟิศกลับบ้านพักผ่อน วันที่ 27 มิถุนายน 64 ร่วมรายการโทรทัศน์ข่าวเช้าเสาร์อาทิตย์ช่องวัน ตึก GMM Grammy ร่วมงานประกวดมิสแกรนด์สมุทรสาคร ไมลินเธียเตอร์ RCA กลับบ้านพักผ่อน วันที่ 28 มิถุนายน 64 บันทึกเทปรายการโทรทัศน์ ผู้หญิงทำมาหากิน On Shot Studio มีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ก่อนเข้าสตูดิโอไม่พบเชื้อ ร่วมรายการโทรทัศน์คัมภีร์วิธีรวย MCOT ช่อง 9 ตรวจหาเชื้อโควิด -19 ประจำสัปดาห์ที่ PCT Laboratory Service เนื่องจากต้องแสดงผลเพื่อใช้ถ่ายรายการทุกสัปดาห์ ร่วมรายการโทรทัศน์ตกมันบันเทิง MCOT ช่อง 9 กลับบ้านรับประทานอาหารที่บ้านพักผ่อน วันที่ 29 มิถุนายน 64 ร่วมรายการโทรทัศน์ รายการแฉข่าวเช้า GMM 25 ตึก GMM Grammy รายการ Her Day MCOT ช่อง 9 รายการตกมันบันเทิง MCOT ช่อง 9 ทราบผลตรวจโควิด -19 ผลเป็นเนกาทีฟเข้าออฟฟิศกลับบ้าน รับประทานอาหารที่บ้านพักผ่อน 30 มิถุนายน 64 ร่วมรายการโทรทัศน์ รายการข่าวเช้าช่องวัน ตึก GMM Grammy รายการของเด็ดคนดังช่องวัน ตึก GMM Grammy บันทึกเทปรายการของมันต้องมี Workpoint เข้าออฟฟิศทราบข่าวโกตีติดโควิด -19 ยกเลิกงานช่วงบ่ายถึงค่ำทั้งหมด กลับบ้านรับประทานอาหารที่บ้านพักผ่อน 1 กรกฎาคม 64 กักตัววันที่ 1 รู้สึกร่างกายอ่อนเพลียไปพบหมอโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อุณหภูมิปกติเลยให้วิตามินทางเส้นเลือดแทนกลับบ้านพักผ่อน 2 กรกฎาคม 64 กักตัววันที่ 2 เช้ามีไข้ปวดหัวเลยตัดสินใจไปหาหมอเพื่อขอให้ตรวจโควิด -19 ซ้ำอีกครั้ง 13 นาฬิกาไปพบหมอโรงพยาบาลกรุงเทพเพื่อทำการตรวจหาเชื้อโควิด -19 17 นาฬิกาทราบผลติดเชื้อโควิด -19 ประสานงานกับทางโรงพยาบาลซึ่งคำแนะนำของแพทย์ไม่แนะนำให้รักษาตัวที่ Hospital เนื่องจากมีอาการค่อนข้างเยอะต้องเข้ารักษาเฉพาะในโรงพยาบาลเท่านั้น ท่านผู้ชมครับคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลมีไทม์ไลน์ซึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนมากหน้าหลายตานะครับตรงนี้ใครที่อยู่ในไทม์ไลน์ของคุณณวัฒน์เนี่ยต้องรีบไปตรวจหาเชื้อแล้วนะครับ ต้องช่วยกันระมัดระวังครับไม่ประมาทถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเข้าไปในที่ชุมชนที่แออัดอยู่ที่บ้านครับปลอดภัยที่สุด วันนี้ 6,000 กว่าคนอีกแล้วครับ ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ